ก็สวัสดีกันด้วยนะครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่หมายหลังตลาดนะครับ <laughs> หาหมายไม่ได้ครับ ตอนนี้กำลัง เทสหมายอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ หลังสงกรานต์มานี้ก็ไปซ้ำหมายเดิมนะครับ แต่ว่าก็แห้วนะครับ ก็เลยมาหมายนี้นะครับ ก็วันนี้มี เอาคันสปิวมานะครับ แล้วก็คันหน้าดินหนึ่งคันนะครับ ชิงหลิวไม่ได้เอามานะครับ วันนี้ว่าจะมาเล่นสปิวนะครับ เป็นสปิวเปอะนะครับ เห็นทุ่นไหม นั่นนะครับทุ่น โอเคครับได้ตั้งทุ่นนะครับ หน้าดินก็ได้ลงไว้แล้วนะครับ ก็ได้ตีออกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มีสายหย่อนนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าเร็วขนาดนี้หรือเปล่า <laughs> ก็เพิ่งลงไปนะครับ ได้ไม่ถึงประมาณ10 นาทีนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับ กับสปิวเปอะแล้วก็หน้าดินหนึ่งคันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับผม ก็มาแล้วนะครับ คุณผู้ชมไม้แรก หน้าดินนะครับ นี่ ปลาเข้าแล้วครับปลาขาวอะไรไม่รู้ครับ คันเด้งเลยนะครับ เมื่อกี้กำลัง จะลงสปิวนะครับ แต่ว่าคันเด้งนะครับ ดึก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 เลย โอเคครับผม มาแล้วหนึ่งแต้มนี่ครับ กับคันหน้าดินนะครับ <laughs> กดอัดไม่ทันครับ เมื่อกี้สายหย่อนนะครับ แล้วก็ดึกดึกดึกเลย มาครับคุณผู้ชมสปิวไม้แรกนะครับ หลังจากเก็บปลาแล้วก็ลงหน้าดินไปเมื่อกี้ ก็ผมได้ลงหน้าดินไป ใกล้ๆจุดเดิมนะครับ ตีไม่แม่นครับ ผมก็เพิ่งเล่นหน้าดินครั้งแรกก็คือครั้งนี้แหละครับ ก็พอดีมีคันกับตะกร้อพอดีนะครับ ก็เลยผสมเหยื่อแล้วก็ลองตีไปดูนะครับ ตีทิ้งไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลงสปิวไม้แรกกัน จะมีอาการไหม ก็เล่นเป็น2ขอนะครับ นี่นะครับสปิวเปอร์ผมก็จะใส่ตะกั่ว1เม็ดนะครับ แล้วก็เป็นทุ่นสปิวเปอร์ นะครับ เป็น2ตะขอนะครับ ตัวเบ็ดเบอร์ 0.5 นะครับทรงจินุนะครับ ก็ จะเกี่ยวชิ้นขนมปังแบบนี้นะครับ มองเห็นไหม นี่นะครับ เกี่ยวชิ้นขนมปังแบบนี้เลย แล้วก็จับจีบเหมือนเดิมครับ ผมจะเล่นเป็นฝุ่นนะครับ2ขอเลยนะครับ ทั้ง2ขอเลย โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปทอยกันเลย ก็ผมจะใช้วิธีการทอยเอานะครับ เพราะว่าผมอ่อยไว้ไม่ไกลนะครับ ลมก็แรงครับ คุมทิศทางไม่ได้ครับ ไป ก็ ออกไปไกลเลยนะครับ ไกลกว่าจุดที่อ่อยไว้นะครับ โอเคครับ หมุนลอกนิดนึงครับ ให้ทุ่นตั้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอชมปลาตัวแรกกันเลยนะครับ ผมขอคัดก่อนครับ เพราะว่าอันนี้เป็นไม้แรกน่าจะนานอยู่ โอเคครับ ไปชมกัน นี่นะครับคุณผู้ชม ปั้นหน้าดินของผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะตีกันเลยนะครับ ที่เดิมนะครับ โอเคครับ ใกล้เคียงนะครับ ผมตีไปมุมนู้นนะครับ เห็นไหมนอ นู่นครับ มุมฝั่งนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเลย ก็ เดี๋ยวเซตหน้าดินแป๊บนึงครับ หน้าดินเข้าเร็วกว่าสปิว สงสัยตรงนั้นน้ำมันลึกครับ เด้งๆเลยเมื่อกี้เด้งๆเลย ลมพัดก็มองยากครับ สปิวยังไม่เข้าเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอปลาเข้าเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับ หน้าดินก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ เดี๋ยวปลาเข้าจะอัดให้ชมนะครับ หน้าดินมีอาการอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับหน้าดินมีอาการนะครับ หน้าดินมีอาการเบาๆนะครับ เมื่อกี้มีกระดิกนิดนึงนะครับ แต่ลมมันมาพอดีครับเลยไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ลมพัดครับ โอ้เด้ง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  ใช่ไหม ใช่ไหม หนืดหนืดนิดนึงนะครับ โอ้ไม่โดนครับ ไม่โดนครับคุณผู้ชม โฟมหลุดอันนึงด้วยครับ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ สปิวเปอร์มีอาการนะครับคุณผู้ชมดึงไป2รอบแล้วนะครับ ดึงถอนดึงถอน2รอบแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะไปไหม มีดึงถอนดึงถอน2ครั้งนะครับ โอ้ดึงหายไปเลยนะครับเมื่อกี้คุณผู้ชมครับ หน้าดิน เด้งอีกแล้วนะครับ มีดุกดิกดุกดิกนะครับ หน้าดินเด้งนะครับ ไม่รู้ว่ามีตัวไหม หลุดไปแล้วหรือเปล่า ยังครับมาแล้วครับนี่ ครับ โอ้โหดุกดิกดุกดิกเลยครับเมื่อกี้ นี่ครับ ชนิดเดิมครับ โอ้หน้าดินเข้าเร็วกว่าสปิวนะครับ แต่ว่ากินเหยื่อเยอะกว่าสปิวนะครับ โอ้นี่ครับ ตัวที่2ครับ ไม่ได้อัด action คันให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็วันนี้ ก็ได้2แต้มนะครับของหน้าดินนะครับ ก็ว่าจะกลับแล้วครับเพราะว่าพี่โทรมาตามแล้วครับพี่จะใช้รถครับ ก็เลยต้องกลับครับผม โอเคครับปลาก็เหมือนจะเข้าเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่า ตรงนี้เป็นหมายเดิมของผมใช่ไหมครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะมี อะไรบางอย่างที่ทำให้ปลาไม่เข้านะครับ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีแหมาลงนะครับ รู้สึกนะครับ มีความรู้สึกบางอย่างนะครับเพราะว่าผมมาตอนไหนนะครับไม่นานนะครับปลาตรงนี้มันก็จะเข้านะครับ ตรงนี้ปลาเข้าง่ายมากครับแต่ว่าสงสัยโดนแหครับ น้ำออกขุ่นๆนิดนึงนะครับ ก็หน้าดินก็ไม่มีอาการนะครับ เปลี่ยนเหยื่อลงไปแล้วแต่ว่าสายหย่อนเรื่อยๆนะครับเป็นสายหย่อนๆตึงๆอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็นี่เป็นปลารวมนะครับ2แต้ม นี่ครับ ปลารวม2แต้มนะครับไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรนะครับใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะครับ แต่ว่า2แต้มนี้ก็ จะเอาไปปล่อยแล้วกันครับเดี๋ยวจะเอาไปปล่อย นี่ครับ เหมือนปลายี่สกเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ ใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะครับ ว่าเป็นปลาอะไร โอเคครับ เดี๋ยวไปดูที่หมายปล่อยกันเลยครับ เผื่อมันจะได้ขยายพันธุ์นะครับ จะได้มีที่ตกเยอะๆครับ <laughs> มาตกนี่ก็ได้ทำหมายตกไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ครับคุณผู้ชมเราก็มาถึงบ่อแล้วนะครับ บ่อนี้นะครับเป็นบ่อธรรมชาตินะครับ ก็เป็นบ่อของโรงเลื่อยเก่านะครับ ที่ เป็น หมายยังไงล่ะ ธรรมชาตินะครับ ไม่มีใครเอาปลามาปล่อยนะครับ แต่ก็มีคนมาหากินเรื่อยๆนะครับ เช่นใส่เบ็ดนะครับ ใส่ดางนะครับ เหวี่ยงแห เยอะครับ มี3บ่อนะครับ มีบ่อนี้แล้วก็ บ่อข้างนอกนะครับ นี่บ่อหนึ่งนะครับ ตรงนี้บ่อหนึ่งผมเคยถ่ายตอนตีเหยื่อปลอมให้ดูแล้ว แล้วก็ บ่อข้างนอกสุดนะครับ เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่ตีกระดี่นะครับ ก็อยู่ใกล้บ้านผมมากนะครับ บ่อลูกนี้ อยู่ข้างหน้าบ้านผมประมาณ300 เมตรนะครับ แต่มันอยู่ในป่าครับ ก็จะลองเอามาปล่อยไว้นะครับ ให้มันขยายพันธุ์นะครับ บ่อนี้มีปลานิลนะครับ แต่ไม่เล่นไม่เข้าชิงหลิวเลยนะครับ ผมเล่นหลิวเล่นนะสปิวนะครับ ใช้ทุกเหยื่อแล้วครับ หัวอาหาร เหยื่อสดเช่นไส้เดือนนะครับ เหยื่อลำเหยื่อโอ้ ไม่รู้จะหาอะไรมา เล่นแล้วครับ ใครแนะนำก็ช่วยบอกทีนะครับ หมายก็ เป็นหมายที่มีต้นไม้ล้อมรอบนะครับ มีใบไม้ลอยอยู่หน้าน้ำนะครับ มีใบไม้ลอยเต็มเลยนะครับ แล้วก็ ข้างล่างนะครับจะเป็นใบไม้เน่าเต็มนะครับ แต่ปลาก็ไม่เข้าเหยื่อนะครับ ผมก็หาเหยื่อที่เป็น ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นหัวอาหาร เป็นไฮเกรดนะครับ ก็ทั้งเหยื่อคาวเหยื่อหอมนะครับ ผมก็หมดปัญญาแล้วครับ จะเอาปลาบ่อนี้นะครับ ใครช่วยแนะนำผมได้ก็ แนะนำผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองแล้วก็อัดคลิปให้ดูนะครับ ว่าบ่อแบบนี้นะครับ ควรใช้เหยื่อแบบไหนดีนะครับ โอเคครับ ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ นี่นะครับปลาเรา ก็เป็นปลาอันนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรนะครับ เหมือนปลายี่สกมากนะครับ นี่ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ แต่ว่า ไซส์มันโอเคเลยนะครับ ปลาไซส์นี้ก็เล่นหลิว หรือชิงหลิวก็สนุกอยู่นะครับ เป็นหลิว เบาๆนะครับ เช่นหลิวเปอะนะครับ หรือแบบ ชิงหลิวไม้ตายสายสัก6 ปอนด์อย่างเงี้ย โอ้สนัดครับ สนุกมากครับ ไซส์นี้ ก็อยากให้มันมีที่เล่นเยอะๆนะครับ ก็ เลยจะเอามาปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อมันสักปี2 ปีจะได้ขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีที่เล่นนะครับ หวังว่านะครับ จะไม่โดนแหโดนดางเขานะครับ ถ้าได้มาก็จะเอามาปล่อยเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะอัดคลิปให้ชมนะครับ วันนี้ไม่ได้ปลานวลจันทร์ครับถ้ามีปลานวลจันทร์ก็ว่าจะเอามาปล่อยอยู่นะครับแผนวันนี้ ไม่เอาไปทำกินแล้วครับ วันไหนอยากกินค่อยเอาไปทำครับวันนี้อยากปล่อยครับโอเคครับผม นี่นะครับ ก็จะปล่อยลงแบบนี้นะครับ เอาน้ำ ที่ใหม่เข้าไปผสมนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้ปลามันว่ายออกมาเองนะครับ โอเคครับปลากำลัง ปรับตัวกับน้ำใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเทออกเลยนะครับ ไปแล้วหนึ่งตัวครับ ครับอีกตัวหนึ่ง โอเคไปแล้ว นะครับ โอเคครับผม ก็ หวังว่าจะมีที่เล่นเพิ่มขึ้นนะครับให้มันขยายพันธุ์อยู่ที่นี่นะครับ ไม่รู้ว่าปล่อยไปเมื่อกี้ จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ จะมีไข่หรือเปล่าจะได้แพร่พันธุ์ไหมนะครับ ก็หวังว่า น้ำตรงนี้จะไม่แห้งขอดนะครับแล้วก็ จะมีที่เล่นให้เรากันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม